สหภาพยุโรปทุ่ม 90,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้ยูเครน เพิ่มอาวุธ2เท่า จ่อระเบิดศึกรอบใหม่รัสเซีย วันที่ 8 พฤษภาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาจับตาสถานการณ์ในยุโรป ต่อศึกตัวแทนยูเครนนะคะ ปรากฏว่าขณะที่รัสเซียจัดงานฉลองวันแห่งชัยชนะสงครามโลกครั้งที่2ที่จัตุรัสแดงกรุงมอสโก สหภาพยุโรปก็ประกาศจะทุ่มงบอีก 90,000 ล้านช่วยยูเครน เพิ่มอาวุธให้เป็น2เท่า ส่อแววว่าจะหนุนยูเครนเปิดฉากลุยรัสเซียรอบใหม่แบบไม่จบไม่สิ้นแน่นอน Newsweek นะคะ รายงานว่าอันเดรโอส คูบิลิอุส คณะกรรมาธิการด้านกลาโหมของสหภาพยุโรปออกมาประกาศ จะให้งบประมาณ 40,000 ล้านยูโรต่อปีที่ปัจจุบันใช้จัดหาอาวุธจากผู้ผลิตยุโรปและสหรัฐ เอามาจัดซื้ออาวุธให้ยูเครน ซึ่งมีต้นทุนเพียงครึ่งหนึ่งถ้าผลิตในยุโรป นั่นก็คือจะลดการซื้อจะแข่งกับสหรัฐว่างั้นเถอะ ทุ่มงบเอามาซื้ออาวุธตัวเองไปให้ยูเครน ทำให้ยูเครนได้รับอาวุธเป็น2เท่าด้วยงบประมาณเท่าเดิม เพิ่มมูลค่าความช่วยเหลือเป็น 80,000 ล้านยูโร หรือ 90,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ข้อเสนอของ EU นี้เกิดขึ้นในช่วงที่ทรัมป์ยังคงแสดงออกว่ายากลำบากที่จะเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียและยูเครน เพราะยูเครนดื้อและห้าวตลอด แม้ว่าปูตินจะลดการเรียกร้องลง แต่แน่นอนเป้าหมายหลักไม่เปลี่ยน เปลี่ยนแค่กลยุทธ์คือจากไม่ยอมรับการร่วมเจรจาของเซเลนสกี้เป็นโอกาสเปิดโอกาสให้มาคุยได้ จากไม่มีการคุยโดยตรง ก็เปิดโอกาสให้คุยตรงได้ และก็ยอมหยุดยิง 3 วัน ที่แรกก็ 30 วัน ต่อมาก็ 3 วัน ไม่ได้ผลซักอัน ก็ยังเปิดโอกาสนะคะ ว่าให้มีการคุยได้ แต่ยูเครนปฏิเสธทุกอย่าง การให้สัมภาษณ์ล่าสุดทรัมป์แสดงความไม่มั่นใจว่าวอชิงตันจะสามารถเป็นตัวกลางยุติความขัดแย้ง ที่จริงแล้วก็รู้อยู่แก่ใจว่าไม่สำเร็จหรอก พอได้ สัญญาทาสยกแร่ธาตุทรัพยากรและพลังงานจากยูเครนให้สหรัฐก็แบะท่าว่าโอ้ คงจะต้องซิ่งและไม่น่าจะสำเร็จที่จริงก็รู้แต่ต้นว่ายังไงก็ไม่สำเร็จ ขณะที่รายงานจาก Financial Times นะคะบอกว่าเจ้าหน้าที่ยุโรปและยูเครนเกรงว่าทรัมป์อาจจะละทิ้งความพยายามหากไม่เห็นความคืบหน้าในการเจรจา ก็อย่างว่าไม่คืบหน้าหรอกขณะจะจัดงานนี้ปูตินเสนอ3วันเคียฟก็ปฏิเสธแล้วก็ถล่มเอาถล่มเอาซึ่งมีแววว่าจะถล่มวันฉลองชัยชนะด้วยแนวคิดของสหภาพยุโรปได้รับแรงบันดาลใจจากรูปแบบของเดนมาร์กเป็นโมเดลการจัดการซื้ออาวุธสำหรับยูเครนที่เดนมาร์กนะคะเป็นต้นคิดว่า แทนที่จะไปซื้ออาวุธแพงๆจากสหรัฐเราก็มาผลิตเองแล้วขายให้ยูเครนเองเลยอะไรประมาณนี้แต่มันจะต้องใช้เวลามากเท่าไหร่ ถ้าจะเปิดศึกกับรัสเซียเร็วๆนี้คงยากสถานการณ์ในภาคสนามยังคงตึงเครียดค่ะ ก็อย่างที่บอกแลกหมัดกันทุกวันกองทัพโดรนขีปนาวุธมีรายงานว่ายูเครนอาจเตรียมการโจมตีรัสเซียครั้งใหม่ในช่วงทั้งก่อนวันพาเหรดและในวันพาเหรดชัยชนะของปูตินด้วยเห็นไหมสหภาพยุโรปก็รู้มีหรือว่าทรัมป์จะไม่รู้ เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติรัสเซียนะคะพลเอกสเกซอยกูออกมาเปิดเผยตรงกับสถานการณ์เปี้ยเลยเมื่อนาโต้และสภาพยุโรปเปิดโครงการต่างๆมีเป้าหมายเตรียมความพร้อมให้กลุ่มประเทศตะวันตก ลุยกับรัสเซียโดยตรงภายใต้การยุยงและการสนับสนุนจากลอนดอนและปารีสชนชั้นนำในยุโรปแถลงการเสียงดังเชียวจำเป็นต้องเอาชนะรัสเซียอย่างมียุทธศาสตร์อะไรประมาณนี้เขาบอกว่าความสำคัญของบทเรียนจากสงครามรักชาติอันยิ่งใหญ่ต่อการประกันความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซียในบริบทภูมิรัฐศาสตร์สมัยใหม่นั้นซึ่งตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์รอซิกายากาเซตา ก็คือพูดว่า ระลึกถึงสงครามแห่งรักชาติเชิดชูจิตใจแห่งการต่อสู้ของทหารรัสเซียนั่นเองซอยกูเพิ่มเติมอีกบอกว่าไม่ใช่แค่คำพูดเท่านั้นภายใต้เสียงโฆษณาชวนเชื่อของนาโตและสภาพยุโรปได้เปิดตัวโครงการที่มีเป้าหมายเป็นการเตรียมกลุ่มประเทศตะวันตกให้พร้อมสำหรับความขัดแย้งทางทหารโดยตรงกับรัสเซียเป็นการกระทำเชิงรุกรวมทั้งการที่นาโตขยายตัวไปทางตะวันออกไม่หยุดเพิ่มสมาชิกใหม่ไม่หยุดแม้จะไม่รับยูเครนก็ตามเข้าหาชายแดนรัสเซียกระเถิบชิดเข้ามาเรื่อยๆโดยใช้เหตุผลอาศัยการปลูกปั่นให้ต่อต้านเกลียดกลัวรัสเซียที่เขาเรียกคำว่ารัสโซโฟเบียเหมือนกับที่ทรัมป์อเมริกานั้นปั่น ปลุกเรื่องซิโนโฟเบียหรือต่อต้านเกลียดกลัวจีนนั่นเองแบบฉบับการโฆษณาชวนเชื่อนี้กระทำอย่างต่อเนื่องอันนี้ชอยกู ระบุชัดอีกคนหนึ่งมาเรียสคารวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียออกมาเน้นย้ำอีกเช่นกันว่าสหราชอาณาจักรยังคงอยู่ในแนวหน้าในการมุ่งมั่นที่จะรุกรานรัสเซียของกลุ่มตะวันตก เธอกล่าวว่าในรายงานทบทวนยุทธศาสตร์ของรัฐบาลอังกฤษนั้น เขาพูดเกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศความมั่นคงและการพัฒนา โดยระบุว่ารัสเซียคือภัยคุกคามด้านความมั่นคงที่ร้ายแรงที่สุดต่อสหราชอาณาจักรเหมือนกับที่ทรัมป์หรือสหรัฐบอกว่าจีนเป็นภัยคุกคามอันดับหนึ่งของอเมริกาและโลกไม่ต่างกันเลยเหมือนแยกวงว่า UK เน้นทุบรัสเซียอเมริกาเน้นทุบจีนอะไรประมาณนั้นใช่หรือไม่ชัดเจนว่ารัสเซียอ่านเกมตะวันตกออกว่าไม่มีความต้องการสันติภาพอย่างแท้จริงด้วยธาตุแท้ของผลประโยชน์และการเหยียดเชื้อชาติรัสเซียอย่างไรก็ตามวันแห่งการต่อสู้ระหว่างยุโรปในนามของนาโต้หรือสหภาพยุโรปก็ตามมันจะต้องเกิดขึ้นจะต้องมีการปะทะกันกับรัสเซียและสิ่งนี้คงยากที่จะหลีกเลี่ยง ศึกตัวแทนยูเครนผ่านมา3 ปีนะคะรัสเซียยังไม่ได้ใช้อำนาจแห่งกองทัพอย่างเต็ม อัตราศึกทั้งกองกำลังและอาวุธยุทโธปกรณ์เป็นแค่ปฏิบัติการทางทหารแบบพิเศษ SVO เท่านั้นนะคะหากตะวันตกเปิดฉากครั้งใหม่แบบรอบด้านรัสเซียน่าจะเตรียมพร้อมเผชิญแล้วค่ะงานฉลองที่มอสโกประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็มาร่วมงานอยู่ถึง4 วันเลยคงมีเรื่องคุยกันเยอะทีเดียว ในสถานการณ์ร้อนชาของว่าที่สงครามโลกครั้งที่3ท่ามกลางมิคสัญญีทั่วโลกค่ะ